หาเศษความจริงใจ จากแววตาของเจ้าบ่เจอ
สวัสดีพี่น้องประชาชน <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapong Chanal นะครับผม เสียงจะเหมือนนายกเข้าไปทุกวันแล้วนะครับ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapong Chanal นะครับ วันนี้ผมมีราคาทุเรียนมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องนะครับ เพื่อเป็นแนวทางให้กับทุกท่านนะครับในการค้าขายนะครับ ผมปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมเข้มข้นเข้ามาทุกวันนะครับ ตอนนี้กระดุมก็ราคาตกลงมานิดนึงนะครับแนะนำท่านที่จะนำทุเรียนมาขายนะครับ ผมขอให้นำใบ จี เอ พี มาด้วยนะครับ เพื่อความสะดวกของท่านเองนะครับ ท่านผู้ชมครับเอ่อวันนี้ผมจะเริ่มให้ที่หมอนทองก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับผม เอ บี นะครับ สองร้อยสี่สิบ นะครับ น้ำหนัก สองถึงหก กิโลกรัมนะครับ เกรด C สองร้อย นะครับ แล้วก็ เอ บี ซี สองร้อยยี่สิบ ถึงสาม อ่า สองร้อยสามสิบ นะครับ นี่คือหมอนทอง สองถึงหก กิโลกรัมครับ กระดุมนะครับผม หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมถึง ห้า กิโลกรัมนะครับ เอ บี สองร้อยหกสิบ ครับ ก็ตกลงมานิดนึงนะครับ วันก่อน สองร้อยแปดสิบ ถึง สามร้อย นะครับผม วันนี้อยู่ที่ สองร้อยหกสิบ นะครับ เอ บี เกรด C อยู่ที่ สองร้อย นะครับผม เอ บี ซี สองร้อยห้าสิบห้า ถึง สองร้อยหกสิบ ครับ แล้วก็เกรด D หนึ่งร้อยสามสิบ ครับผม กระดุมทองนะครับผม ชะนีวันนี้มีราคามาให้นะครับ สองถึงหก กิโลกรัม เอ บี ซี อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาทนะครับ พวงมณีนะครับ หนึ่งจุดห้า ถึง ห้า กิโลกรัมครับ เอ บี สองร้อยสามสิบ C หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ D หนึ่งร้อยสามสิบ เอ บี ซี สองร้อยสิบ ถึง สองร้อยยี่สิบ นะครับผม นี่คืออ่าอีกที่หนึ่งนะครับที่ผมได้ราคามาฝากทุกท่านนำใบ จี เอ พี ไปด้วยนะครับ อ่าส่วนตกไซส์อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ บาทนะครับ ห้องเย็น เจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็มีอีกลงหนึ่งอีกลงหนึ่งได้ราคาตรงนี้มานะครับ หมอนทองเบอร์สวย สองร้อยสี่สิบ ตกไซส์ หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ โบอยู่ที่ เก้าสิบ อ่าแล้วก็กระดุมเบอร์สวยอยู่ที่ สองร้อยหกสิบ ครับ ก็ เอ บี นะครับ ตกไซส์ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ตำหนิเนี่ยไม่มีราคามาวันนี้นะครับ ผมก็ เป็นราคาวันนี้นะครับที่นำมาแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องทราบนะครับ ผมขอบคุณทุกท่านเลยที่เข้ามาติดตามชมนะครับ ผมเอง yutthapong Chanal ขอตัวลาไปก่อนนะครับ วันนี้มาสั้นๆนะครับ สวัสดีทุกท่านค้าขายร่ำรวยครับ